สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนแล้วก็การฟังนวนิยายจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานมีเนื้อเรื่องรายละเอียดในนิยายมาฝากสำหรับเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักนะคะเป็นเรื่องของสี่คู่รักค่ะสี่ตอนจบที่มีอยู่ในนิยายนะคะสำหรับสิ่งที่หวานจะเล่าต่อไปนี้มันอาจจะมีบางฉากนะคะแล้วก็บางคู่ที่มันดูเหมือนจะขัดกับขัดกับไอ้ตัวที่เป็นตัวอย่างที่เขาตัดมานะคะทางไอชีอีก็จะมีตัวอย่างของแต่ละตัวละครออกมาให้ดูใช่ไหมคะมันก็จะมีเออเดี๋ยวฟังไปเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เป็นไปตามแบบในละครนะคะเอาเป็นว่าฟังไว้รู้ไว้ใช่ว่าค่ะก็อย่างที่บอกนะคะในเวอร์ชั่นละครเขาก็ต้องมีการดัดแปลงไปนะคะแล้วก็มีการทำให้มันให้มันเหมือนกับตลาดซีรีส์นะคะคนดูชอบแบบไหนอะไรยังไงเขาก็สร้างมานะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะสี่คู่นะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเรื่องนะคะก็คือนิ่งหยวนโจวนั่นเองค่ะก็เป็นปรมาจารย์นะคะในระดับมืออาชีพกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็คุณหลิวอี้หนิงนะคะก็แสดงออกมาด้วยเต็มไปด้วยอารมณ์นะคะแล้วก็ฉากบู๊มีความไอดอลอยู่อ่ะมีความไอดอลอยู่นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สวยงามค่ะชีวิตของเขานะคะผู้ชายคนนี้นะคะนิ่งหยวนโจเนี่ยจะเป็นชีวิตที่มีโชคชะตาแบบรถไฟเหาะค่ะคือขึ้นปู๊ดเลยแล้วก็ลงต่ำนะคะติดคุกก็เคยมาแล้วแล้วก็โดนเนรเทศก็เคยมาแล้วแล้วก็ขึ้นมาอีกทีนึงนะคะแต่ว่าร่างกายก็ยังคงมีพิษอยู่นะคะแล้วก็มีโรคเรื้อรังที่ได้มาจากการติดคุกชื้นๆมาด้วยล่ะค่ะคือการติดคุกของเขานะคะคือเป็นการขังแบบลืมๆมาเอาง่ายๆแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีฝีมือนะคะก็ทำให้หลายๆคนก็อยากเอาเขามาใช้งานนะคะก็ยังตกอยู่ในวังวนของการแย่งชิงอำนาจของทางแคว้นอูกันอยู่ดีค่ะเอาเป็นว่านะคะเขานั้นความรักก็มีแค่คนเดียวนะคะเป็นแบบผู้หญิงที่เติบโตมากับเขานะคะข้าหลวงเพ่ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้าหลวงเพ่ยนั้นเขาก็มีคู่มั่นคู่หมายไปแล้วนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าแม้ใครจะให้มาแต่งงานกับคุณชายนิ่งนะคะคุณชายนิ่งไปติดคุกอยู่บ้างโดนเนรเทศไปศึกสงครามอยู่บ้างนะคะลูกสาวบ้านไหนเขาก็ไม่รอแล้วล่ะค่ะถึงแม้ว่าทางด้านผู้หญิงนะคะจะจะรักแบบชื่นชอบนะคะคุณชายนิ่งหยวนโจมากๆเนี่ยก็ตามค่ะแต่เขานั้นมีคู่ของเขานะคะเราไม่ต้องกังวลค่ะนั่นก็คือเหรินซินนะคะหรือว่าแม่นางเหรินหรูอี้นั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มเพื่อนของเขาก็มีมิตรภาพอย่างแรงเลยล่ะค่ะคือผู้ชายคนนี้นะคะตัวละครแบบนิ่งหยวนโจเนี่ยจะเป็นตัวละครที่รับผิดชอบแบกภาระไว้ของแคว้นของแคว้นอู่เนี่ยหนักมากๆเลยนะคะแบบ แต่สำหรับนางเอกของพวกเราเนี่ยด้วยความที่นาง retire แล้วออกมาจากไอ้ชุดองครักษ์ชุดแดงอะไรเนี่ยดังนั้นแล้วตอนนี้นางมีชีวิตอิสระแต่ถามว่ามันอิสระจริงไหมไม่ค่ะเพราะมันมีคำว่ามิตรภาพเข้ามาในชีวิตของเหรินซินนางเอกของพวกเรานะคะดังนั้นแล้วนางเนี่ยเป็น the แบกของเรื่องเช่นเดียวกันคือต้องแบกทั้งมิตรภาพที่ที่อยู่ในแคว้นอู่นะคะก็คือกลุ่มของพระเอกรวมทั้งกลุ่มขององค์หญิงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็กลุ่มของมิตรภาพที่อยู่ในแคว้นอันก็คืออดีตลูกศิษย์ของนางอย่างหลี่ถงกวงนะคะแล้วก็อดีตคนรับใช้คนสนิทด้วยนะคะที่ตอนนี้ก็ไปหลี่ถงกวงได้เจอแล้วนะคะสำหรับนางกำนันคนนั้นนะคะแล้วในการเดินทางของพวกเขาเราจะได้เห็นแล้วว่าเป็นการเดินทางผจญภัยที่น่าตื่นเต้นมากๆก็คือมีภารกิจไปที่แคว้นอันนะคะไป ต้อนรับองค์จักรพรรดิที่ถูกจับนะคะแต่ตอนนี้เขาใช้คำว่าถูกเชิญไปในนั้นแต่เราก็เห็นแล้วล่ะแหมโอ้โหให้แต่งตัวขนาดนั้นแล้วก็มีกงแบบเออให้ให้ยืนเวลาที่เดินทางก็เหมือนกับว่าเป็นการประจานนะคะจักรพรรดิแห่งแคว้นอู่ไปในตัวค่ะในระหว่างที่พวกเขาเดินทางกันนะคะก็คือหกวิถีกับทางนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ได้รับความยากลำบากมากๆนะคะเพราะที่แคว้นอู่เองเนี่ยด้วยวังวนของการแย่งชิงอำนาจก็ไม่มีใครอยากให้องค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันของแคว้นอู่ได้เดินทางกลับมาอย่างมีชีวิตนะคะอยากให้ตายๆไปซะแล้วก็บางคนก็ต้องการแค่อยากได้ราชโองการเท่านั้นเองนะคะก็สองคนอยากได้แค่ราชโองการก็คือฮองเฮาเซียวกับอามาตย์จางซ่งค่ะส่วนอีกคนหนึ่งนะคะตันหยางอ๋องนั้นต้องการให้แบบฮ่องเต้ตายไปเลยนะคะเพราะว่าเขานั้นตอนนี้มีอำนาจแล้วก็ได้รับการยอมรับนับถือในราชสำนักเนี่ยสูงมากๆสำหรับตันหยางอ๋องค่ะในเรื่องนี้นะคะนอกจากที่เราจะได้ดูการต่อสู้แบบสวยๆแล้วเนี่ยยังได้ดูโชคชะตาที่เล่นตลกกับเรื่องความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเขานะคะเรื่องนี้หนึบๆมากๆเลยล่ะค่ะตับไตม้ามสะเทือนนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมองไปที่จุดสุดท้ายนะคะถ้าเพื่อนๆ based on พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็คือในนวนิยายต้นฉบับคือจบดี happy มากๆนะคะส่วนชีวิตของท่านอื่นๆมันก็มีกระจัดกระจายกันไปนะคะแต่ทุกคนจะต้องมีความระทมทุกข์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเนี่ยแล้วก็ชีวิตส่วนตัวต้องมีทุกคนค่ะคู่ของพระเอกนางเอกนะคะพระเอกก็คือนิ่งหยวนโจแล้วก็นางเอกก็คือเอ่อเหรินซินหรือว่าชื่อใหม่นะคะใช้นามใหม่แล้วเพราะว่าอยากจะเลิกชีวิตเก่าๆนะคะก็ใช้ชื่อว่าเหรินหลูอี้ค่ะก็คู่นี้นะคะเดี๋ยวเขาก็ลาจากใต้หล้าแห่งนี้ไปอยู่ด้วยกันสันโดษสันโดษนะคะเป็นจุดจบที่น่ามหัศจรรย์มากๆค่ะพวกเขารอดนะคะแล้วก็มีลูกสองคนด้วยนะคะคนแรกเป็นผู้ชายนะคะก็ถือได้ว่าคู่นี้ทำความฝันของพวกเขาได้สำเร็จหลังจากที่ทำตับไตของพวกเรานะคะสะเทือนกันไปหมดนะคะนอกจากนี้แล้วมาดูที่คู่ของ เออนี่ดีกว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจนะคะ พระสนมฉู่เย่นะคะ พระสนมฉู่เย่เนี่ยในในส่วนของที่เป็นละครเราจะเห็นว่านางนั้นหลงรักหลี่ถงกวงใช่ไหมคะ แต่นางนั้นนะคะ หวานเคยเล่าไปใน episode ไหนสัก episode หนึ่งว่าตัวละครตัวนี้ในนิยายต้นฉบับเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบใสๆไร้เดียงสาสวยนะคะ สวยงามมีความอ่อนช้อยอ่อนโยนค่ะ ซึ่งนะคะพระสนมฉู่เย่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เอ่ออี้สือซานนะคะที่รับบทโดยคุณฟางอี้หลุนนะหลงรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็คอยปกป้องนางอยู่อย่างลับๆค่ะนี่แหละค่ะ เป็นผู้หญิงที่ท่านสือซานนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาหล่อที่สุดในใต้หล้าแห่งนี้นะคะ เป็นมาหลงเสน่ห์นะคะ คือหลงรักผู้หญิงที่มีความแบบดูแล้วบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแล้วก็สวยงามนี่แหละค่ะ เป็นสเปคของเขาเลยนะคะ แต่ว่าพระสนมฉู่คนนี้นะคะ เขารักหลี่ถงกวงค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะเห็นแล้วล่ะ <laughs> ว่ายังไงยังไงนะคะเอ่ออี้สือซานนะคะ ก็จะต้องจะต้องแบบเออเจ็บอะมีความเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะ พระสนมฉู่นะคะ นางก็รู้ค่ะว่าอี้สือซานเนี่ยรักนางนะคะ เพียงแต่นางนั้นแบบรักสุดหัวใจให้กับหลี่ถงกวงไปแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่านะคะ นางนั้นก็ยอมเสียชีวิตเพื่อที่จะปกป้องนะคะ หลี่ถงกวงนั่นเองค่ะ ก็ทำให้อี้สือซานนั้นก็เรียกได้ว่าแบบเศร้ามากๆเลยนะคะ ก็คือโชคชะตามันมักจะเล่นตลกอยู่เสมอนะคะ ซึ่งตัวของพระสนมฉู่เย่เนี่ยนางนอกจากความคือจริงๆแล้วนางไม่ได้หลงรักหลี่ถงกวง เพราะว่าหลี่ถงกวงนั้นหล่อเหลามาเป็นอันดับแรกนะคะ ที่นางหลงรักหลี่ถงกวง เพราะว่ามันมีหลายๆอารมณ์เข้ามาด้วยค่ะ คือหลี่ถงกวงนั้นเป็นคนที่ที่ในสายตาของนางคือเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ แล้วก็สามารถจะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในระดับเป็นจักรพรรดิได้เลยนะคะ นางทึ่งในความสามารถของหลี่ถงกวง แล้วก็ความเป็นนักสู้ของเขาเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนอันดับสองก็คือแน่นอนว่าหลี่ถงกวงนั้นก็รูปหล่อมากๆ ส่วนคนที่นางแต่งงานด้วยก็คือจักรพรรดิของแคว้นอันนะคะ ก็มีความแก่นะ <laughs> แก่ชราค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าใจได้เกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของนางนะคะ แล้วจุดที่มันน่าเศร้าสำหรับตัวละครตัวนี้นะคะ ก็คือมันเหมือนเป็นรักสามเศร้าระหว่างนางแล้วก็อี้สือซานแล้วก็หลี่ถงกวงนะคะ โดยที่อี้สือซานนั้นแทบจะไม่มีสิทธิ์เลยอะค่ะ เพราะว่าในหัวใจของพระสนมฉูเย่นั้นก็มีให้แค่หลี่ถงกวงเท่านั้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะทางด้านของคุณฟางอี้หลุนนะคะ ในบทของอี้สือซานนั้นก็คอยปกป้องเธออย่างเงียบๆนะคะ แล้วก็แสดงความรักอย่างอย่างเรียกว่าอย่างเงียบงันนะคะ <laughs> แสดงความรักอย่างเงียบงันนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการพลิกผันของโชคชะตาไปหลายๆครั้งนะคะ จริงๆแล้วนะคะ พระสนมฉูเย่นั้นนางยอมปล่อยมือนะคะ คือยอมแพ้หลี่ถงกวงค่ะ ก็คือโอเค นางรู้แล้วว่าหลี่ถงกวงนั้นรักเหรินซินสุดๆ เพราะฉะนั้นนางก็จะปล่อยมือนะคะ แต่ ในช่วงที่นางแบบตั้งใจว่าโอเคจะยอมรับความรักของอี้สือซานนะคะ มันก็เป็นช่วงที่มันเกิดเรื่องกะหรี่ถงกวงนะคะ แล้วด้วยแค่การตัดสินใจเพียงนิดเดียวนะคะ ชั่วแวบเดียวเท่านั้นนางก็เอาร่างของนางเนี่ยไปเหมือนกับว่าเออรับความตายแทนหลี่ถงกวงนะคะ ก็เลยทำให้อี้สือซานในเวอร์ชั่นของนิยายต้นฉบับนั้นนะคะ เขาก็โดดเดี่ยวค่ะ เพราะว่าผู้หญิงที่มารักเขาเขาไม่ได้รัก แต่ว่าผู้หญิงที่มารักแล้วก็ตามตื้อเขาสุดๆนะคะ ก็คือตามตื้อจริงๆค่ะ จนกระทั่งนะคะ ไปจนสุดนวนิยายต้นฉบับในช่วงที่เขาเสร็จศึกใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาสูญเสียดวงตาไปค่ะ ก็คือเอ่อตาบอดนะคะ ดังนั้นก็ได้รับการดูแลนะคะ โดยแม่นางผู้นั้นนะคะ <laughs> ก็เป็นอันว่าก็มีชีวิตที่ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารักที่สุดนะคะ ในเรื่องนั่นเองค่ะตัวละครนะคะอี้ซือซานซึ่งคุณฟางอี้หลุนแสดงบทนี้นะคะ เป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนในความรู้สึกมากเลยค่ะ ข้างนอกนั้นเขาจะแสดงออกแบบว่าไร้ไร้กังวลนะคะ แต่ว่าในใจของเขานะ เขามีทั้งประเทศชาติ มีทั้งสาวงาม มีความรักแท้ที่เขาต้องการจะปกป้อง แล้วก็มีบ้านเกิดนะคะ ประเทศชาติของตัวเองด้วยละค่ะ แล้วก็ในตอนที่แบบเขาไปสู้แบบสุดๆนะคะ กับพวกศัตรูแบบว่าตายก็ตายอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็คือตายก็ตายเนี่ย คือเขาคือเขาสูญเสียพระสนมฉู่ไปแล้วนะคะ ผู้หญิงที่เขารักเขาก็เลยเหมือนกับว่าชีวิตนี้เอาละก็เหลือแค่ประเทศชาติของเขาเท่านั้นนะคะ เขาก็เลยอ่ะจะตายตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าก็โชคดีนะคะ ที่ไม่ตายนะคะ ในนิยายต้นฉบับนะคะ ตัวละครอี้สื่อสารไม่ตายนะคะ แต่ว่าตาบอดต้องได้รับการรักษาไปก่อนนะคะ จนจบนวนิยายต้นฉบับก็คือตายังไม่หายดีนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่าในเวอร์ชั่นละครนั้นจะให้ไปทางไหนนะคะ เพราะว่าจากทางที่หวานดูตัวอย่างที่เขาตัดมาเหมือนจะให้ไปมีความ เส้นลายความสัมพันธ์ทางใจกับองค์หญิงอีกองค์หนึ่งใช่ไหมคะ ท่านหญิง จินเย่ใช่ไหมเออนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอดูในเวอร์ชั่นละครอีกทีหนึ่งนะคะ มาที่ตัวละครหลี่ถงกวงค่ะ ตัวละครตัวนี้นะคะ บอกแล้วว่าเป็นลูกรักของท่านผู้เขียนนวนิยายเรื่องนี้นะคะ <laughs> เขานั้นเป็นผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ทำงานหนักจริงๆในเรื่อง แต่เขาไม่ค่อยบาดเจ็บนะคะเพื่อนๆ มีแต่พระเอกนะคะ นิ่งหยวนโจเนี่ยแหละค่ะที่ท่านผู้แต่งมักจะให้บาดเจ็บนะคะ บาดเจ็บแล้วบาดเจ็บอีกนะคะ แต่ว่าหลี่ถงกวงนั้นต้องเจ็บใจแล้วก็ปวดในใจหนึบๆค่ะ เพราะว่าเขานั้นต้องวางแผนการอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ในมุมของความรักคือเขาก็คิดถึงอ่ะคิดถึงแต่อาจารย์ของเขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนเช่นเดียวกันนะคะ เขาเป็นประเภทประเภทบ้าคลั่งนะคะ หลงไหลแบบคุ้มคลั่งไปเลยค่ะ เขานั้นนะคะมักจะมักจะเหมือนกับว่าคือเขาเข้าใจผิดคิดว่าหร่นซินอาจารย์ของเขานั้นเสียไปแล้ว แต่เดี๋ยวพอเขารู้นะคะว่า ได้เจอเหรินซินอีกครั้งหนึ่งในนามของเหรินหรูอี้เนี่ยเขาก็จะไม่ยอมที่จะปล่อยมือไปค่ะเขาอยากที่จะได้มานะคะดังนั้นต่อมานะคะเพื่อสกัดกั้นค่ะนิ่งหยวนโจนะคะว่าที่พ่อพันธุ์ที่นางเอกของพวกเรานี้เลือกสรรมาแล้วนะคะโอ้ยสุดๆค่ะคราวนี้แผนการของเขานะคะใช้ขนาดที่ว่าคือณจุดแรกเนี่ยเขามีความมีความตั้งมั่นมีปณิธานไว้ว่าเขาต้องการจะหยุดสงครามทุกอย่างนะคะไม่ให้มีทุกอย่างจะต้องสงบเรียบร้อยแต่ด้วยการที่ต้องการจะกำจัดนิ่งหยวนโจค่ะเขาก็เลยเริ่มเลยค่ะทำแผนที่ให้สองแคว้นเนี่ยมีความขัดแย้งกันแล้วก็ต้องก่อให้เกิดสงครามให้ได้นะคะแต่เป็นความโชคดีนะคะของตัวละครตัวนี้คือเขากลับใจได้ในที่สุดก่อนที่จะจบเรื่องค่ะไม่อย่างนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นั่งบัลลังก์มังกรของแคว้นอันนะคะเขาจะต้องโดนเหรินซินผู้เป็นผู้หญิงที่เขารักสุดๆแล้วก็เป็นอาจารย์ที่เขารักเนี่ยแหละค่ะฆ่าตายนะคะเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนได้ในที่สุดแล้วนะคะโอ้โหณจุดนี้นะคะเขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากสำหรับหลี่ถงกวงนะคะมาที่ตัวละครขององค์หญิงหยางอิงกันบ้างนะคะซึ่งหวานเคยเคยสปอยไปแล้วในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือคนแรกเป็นแบบจัดตั้งมานะคะเป็นแผนการของฮองเฮาเซียวที่ให้องครักษ์เจิ้งชินอิงนะคะมาใกล้ชิดแล้วก็มาทำให้องค์หญิงนั้นหลงรักค่ะแต่นะคะเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนนะคะก็คือองค์หญิงนั้นก็จะรู้แผนการชั่วร้ายของฮองเฮาเซียวแล้วก็รวมทั้งรู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับนางได้อย่างไรนะคะส่วนความสัมพันธ์นะคะความรักที่มันสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่ในตอนที่มีการเดินทางนะคะก็คือความรักที่องค์หญิงนั้นมีกับหยวนลู่นั่นเองค่ะเพียงแต่ว่าหยวนลู่ของพวกเรานะคะชีวิตสั้นนะคะเขานั้นเนี่ยใช้ชีวิตของเขาปกป้องนะคะนิ่งหยวนโจเหมือนกับเขารักแบบพี่ชายแท้ๆของเขาเลยนะคะก็ทำให้หยวนลู่นั้นเสียชีวิตไปค่ะก็องค์หญิงของพวกเรานะคะก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่ไม่เน้นเรื่องความรักไม่มีความรักแล้วนะคะก็ขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็เป็นจักรพรรดินีผู้นั่งบัลลังก์มังกรอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยมี เฉียนเจ้านะคะเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างบัลลังก์คอยปกป้องนางนะคะเพราะว่าคนอื่นในหกวิถีนั้นก็ไปกันหมดแล้วนะคะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะคะก็น่าสนใจมากๆสำหรับองค์หญิงนะคะเพราะว่าองค์หญิงนั้นจะเปลี่ยนจากความเปราะบางนะคะเป็นเข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้ที่มีเล่ห์เพทุบายด้วยนะแต่นางแต่นางเป็นคนจิตใจดีนะคะเพราะฉะนั้นเล่ห์เพทุบายต่างๆนางนำมาใช้เพื่อกำจัดคนที่คนที่ร้ายกับนางเท่านั้นค่ะก็เป็นตัวละครที่มีการพัฒนาอย่างสุดๆเช่นเดียวกันนะคะในช่วงที่หยวนลู่จะต้องเสียชีวิตหวานว่าพวกเราคงจะร้องไห้น้ำตาท่วมจอแน่ๆเลยอ่ะเป็นเป็น ดาราชายที่น่ารักเนาะแล้วก็ดูแล้วก็มีความมีชีวิตชีวานะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ที่มีจิตใจอ่อนโยนอ่ะเป็นผู้ชายที่แบบอย่างน้อยก็ให้มิตรภาพกับนางเอกของพวกเราเป็นเป็นคนแรกๆเลยนะคะก็คือมองนางเอกของพวกเราในแง่ดีแล้วก็นางเอกของพวกเราก็มีความรักนะคะแบบน้องชายเนี่ยแหละน้องชายพี่สาวให้กับหยวนลู่เช่นเดียวกันนะคะองค์หญิงนะคะจะรู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องสูญเสียคนที่เธอรักอย่างสุดซึ้งอย่างหยวนลู่ไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยแรงกดดันแล้วก็ปณิธานของนางค่ะนางก็ตั้งใจแล้วนะคะที่จะเป็นจักรพรรดิปกครองแคว้นอู่ให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะโอ้โหอันนี้ก็เป็นนะคะเรื่องราวในนวนิยายต้นฉบับนะคะส่วนหลายๆท่านอาจจะอยากรู้ว่าอ้าวแล้วเฉียนเจ้าล่ะเฉียนเจ้านะคะในนวนิยายต้นฉบับความรักแบบผู้หญิงผู้ชายไม่มีเลยค่ะไม่มี <laughs> เขาเป็นคนเย็นชามากๆแล้วก็หน้าตึงนะคะในนิยายคือเขาเขาไม่ยิ้มเลยทั้งเรื่องคือไม่ยิ้มเลยสำหรับเฉียนเจ้านะคะแต่แต่ด้วยความไม่ยิ้มของเขานะคะเวลาที่เราอ่านในบทที่เขาพูดเนี่ยเราจะยิ้มเองค่ะคือคนที่อ่านนิยายที่เป็นบทของเฉียนเจ้านะคะเราจะยิ้มเองแต่ตัวเขานั้นนะคะที่เป็นตัวละครน่ะจะต้องไม่ยิ้มเลยนะคะแล้วก็ไม่มีเรื่องราวของความรักแบบหนุ่มสาวเลยค่ะความรักที่เขามีคือมิตรภาพล้วนๆนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้หญิงสองคนเท่านั้นก็คือเหรินซินหรือว่าเหรินหรูอี้นางเอกของพวกเรากับองค์หญิงเท่านั้นนะคะเป็นผู้หญิงแค่สองคนในชีวิตของเขาที่เขามีความผูกพันแบบมิตรภาพนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนิยายนะคะส่วนในเวอร์ชั่นซีรีส์นะเราก็รอดูแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนบทไปนะคะเราก็จะได้อีกอรรถรสหนึ่งนะคะก็ถือว่ารู้ทั้งสองอย่างเอาไว้เลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ